เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่ สบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดีตอนเช้าๆทุกคนตอนเช้ามื้อนี้กะสนิมไม่ได้ไปหาอยู่หากินทั้งเลิศแล้วทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะสิไปกินโง่อยู่เฮินหัวหน้าดอนเนาะเฮินพอแตงโม ป้าทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะว่ามีเพื่อแน่เนาะ ตอนนี้กะมาฮอดเฮินนั้นพอแตงโมเลยทุกคนนี่เพื่อคือหากระตื่นนี่
เป็นย่างบ่ไปป่านำนะ
ฮะ
ว้าว
มีเว
โอ้ยรู้จักแล้ว
บ่บ่ มาฮอดแล้วถือว่าทีมงานกันยังมามีหลายทุกคนเอ้ย เพราะว่าเพิ่นมี จักมีพี่เลยดอกเพิ่นเอิ้นมาเอาพี่เลย พี่เลย อ๋อเอารถเยอะมาบ่ตอนนั้น พี่เลยนี่
กระเบื้องเอาเอง
โอ้ของขวัญได้เพิ่นเอามาฝากทุกคน โอ้งามงามงามขอบใจละลายเด้อ
มักบ่ล่ะ
มากงามงาม โอ้หูจักเนาะ <laughs> สีมันงามนะทุกคนเพิ่นเอากระเป๋ามาฝาก
คิดว่าคือสิถือสีอยู่ที่บ่
งามละ ขอบใจละลาย กูชอบพี่เลยนะ
อ่าบ่
ไปหาผู้บ่าว
บ่ได้
นี่น่ะ
อ่าบ่ บ่ไปเลย
ปีหน้าลูกแล้วไปหาผู้บ่าวเพราะฉะนี้ไป
ลึก
กินบ่
สายแล้วทุกคนเลยโง่กะเขาเจ้ากำลังเผา ทีมงานก็เริ่มมาหลายคนเติบแล้วเนาะ หำบ่อยนะ
สาวกับสาวนิ่มนั่นแหละ
บ่ได้ขอเป็นผู้เฒ่าได้
คอยเป็นเท้าคอยนั่น
ดูสนิมเฮ็ดแหละขึ้นน้ำลายเอื้อกๆเลยเฮ็ดทำนะ
<laughs>
ปานไหม อย่าขีดพาย
ปลาตัว
ไม่ได้มันไปโกม
กินดิบบ่นะมาละ
ห้ามเขาให้กินดิบเลยนี่เว้ย
กินจุกไม่ได้บ่
โอ้ยตกล่ะ
ตกแล้ว
หนังแฮมทุกคน
ทำยังไงนุโอเค
มีมีแก้วอีก
บ่บ่บ่กินกับแก้วได้คาร่ำนะกินกับบ่นี่บ่ได้นะ
ทำยังไงโอเค
ผิดระเบียบตัวนี้เนาะ
สนิมน่ะเยอะอยู่ฮะคนลายแต่เยอะเอ้า
บ่ได้
อันนี้บ้าเจ้าเด้อ
จะได้มือกำเลยพี่น้อง
จี้นี่
เป็นนั่นเลย อืมกินก็กินหำดิบ
นะ แต่ชีเป็นมือกล้อง เขาจะนิ่มแบะ
มือเฮินเลยแหละแบะ ตับยอน
ตับยอน
ว้าว
ต้องไหว
อืมเป็นเนื้อเลยตับนะรสชาติมันเป็นเนื้อเลย
มันจับป้อนใช่นี่
มันมัน
มันมัน
กินได้บ่ล่ะ
แจ็คของเขา
โอ้จุ่มแล้วนี่
เจียวบี
ตัวแก้วเด้อ
เออคำนี่เอาข้าวรสนี่
แล้วไปจะไทยแก้วได้ประทับนะ
แซ่บ
ใกล้
แซ่บโน่เลย
แก้วเหล้าออกนะ
แซ่บมาสั่นลง
ได้มุกกินดิ
ลองก็เด้อ
เพิ่มเลยโอ้เพิ่มพูดจะไปนี่เอ้า
มึงคือบีมันได้
จุ๊บเมจ้าจุ๊บ
เป็นเนื้อเลย
จับจับจุ๊บ
เออ
บีมได้
ตับ
เอาซอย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 บัดไม้ละ
อ่ะบ่เขาซอยเฮอ
ตอนนี้ได้ที่ได้ไปเลยกินได้ดิ
เพื่ออะไรกิน
โอ้จูก็เคยกินหอยดิบคือเดียวแล้วบ่าว
ตูได้ย่างไผ่แล้วแล้วย่างแล้วแล้วไผ่นั่นตูกินนั่น
ท่านนี้ก็จนหนาแดงครับมึงรู้
บ่ได้ย่างแล้ว
ไปไปเป็น
เลยเอาได้ไปได้ย่างเลย
ที่ว่าเพิ่เคยกินหอยดิบเคยกิน
ซอยซอย
บ่ได้ย่างตอนอยู่คำไฟเอ็นตี
บ่ได้เฮากินน้อยนึงอะดิแต่กายได้ย่างแล้วแต่กายนั้นน่ะ
พอละ
สุกแล้ว
ซอยตับมันตับดิบ
เอาเท่าเต็งก็ได้นี่
ลอยลอยหล่นนี่
แล้วตกเลยนะตีมาเลย
บ้านบ่บ้อนนางเผาคางนะ
บ่เจ้า
ตอนนี้เป็นซอยมาทำมาให้กินมันนี่
ได้นี่มันก็ยุบยุบเดี๋ยวนั่นว่ะ
มีมีได้เฮาแล้วมา
มาจันหมดละ
พอได้กินตับดิบ
พ่อแดง
แต่ว่าไม่ได้กินดอกอันนี้นะมาถ่ายให้เบิ่งซื่อ
สาวนิ่มน่ะกิน
ๆบ่ได้คอยไม่ได้กินนะคอยมาถ่ายให้เบิ่ง
มาทุกคน
มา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 
กินเฮานี่
ตับดิบ
พักชันมันแน่
อันนี้ก็กินว่า
กินโซมดูบะละมอน
เฮ้ยบัดจกแค่จกแล้วอยู่คอยตลอดบ่จะนิ่มนี่นะ
กินแล้วแล้ว
วันเลิกกับบ้านคอยรถ
ไปหาไปหาหมูจกเนี่ยจิ้ม
แซ่บขนาดรส
ครับ เก็บปะ
ปะแตะบ่ช่วงนี้
เออตกกินอันนี้บ่เห็น
จำผีโพงรถ
ดึงเอาก้อยกับวู
พอดีแล้ว
ดึงงัวมามันมัน
พอดีพอดี
ไปสิก็ไม่กูไปสิก็
มีแต่ยักษ์กุมพันธ์ทั้งหมดเนาะอยู่นี่เนาะ
เนี่ยกุมพันผู้ที่ห้าคอยน่ะ
ที่อยู่เลย
ช่วยจูทุกคนมากินกับที่
เผาแล้วแล้วทุกคนเลยมาโคบัดนี้
เออจะจำไปกับชื่อนี้
โขแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวเอามาซอยมันนี่ มาซอยแต่พี่ละทางหื่นพี่
ที่เล่นลุงกูที่อือบนะ
ทางนี้เขากินซอยจุ
ของแท้เลยเนี่ย
ลุง
ขอญาตไปครับ
โอ้โหเขากินตอนนี้เยอะเพิ่นกินตอนนี้หน่อย
เจ้าส้มนี่เนี่ยเจ้ามะนาว
เป็นอะไร
หวานหน่อยนึง
หวานเนาะ
ขอญาตประกำนึงมาเด้อพี่น้อง
แล้วเขาจังเอิ้นว่าตับหวานนะเนาะอันนี้เนี่ยไม่เคยลองเลยทุกคนเลย
ตัวนี้เด้อจะจำไปเด้อ
ได้เต็มที่บ่
ซีนมันงามเนาะ
ได้ตัวใหญ่ๆอะไร
ซีนสด ซอยปิ้งบ่อยนะ ไม่ซอยนะเนาะ
เออเลือกเอาโลดลุงตัวเจ้าอยากปิ้ง
เออ
เลือกไปปิ้ง
เอาเอาไปลองเบิ่งก่อนคันแซ่บแล้วค่อยใส่ค่อยเอือบอีกเนาะ เออบัดบัดบัดเอือบบ่แซ่บ
ใส่ถ้วยนี่ลุง
นี่เสิร์ฟตัว
โอ้ตัวใหญ่เอาวะ เอาใส่เจ้ามักตัวใดเอาใส่
เอามา
เอาบ่ถ้วยนี้ไปจะได้เอาเว้น
มาตา
ซอยมาเพบ่นี้นะ
จ้า
ตาไปเรียนก็มี ที่ไปเรียนก็มี
เป็นตัวใหญ่แท้บ่
สิไปกับตกจะสองร้อยปลายล้านรถเก๋ง รถเก๋งที่ไปเรียนนะ หมื่นนึงจะได้แน่
เอาไปเลย
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ควันบ่คาเฮวนะ
โอ้ย
บอกไก่ยังได้ได้แบบนี้ได้ บอกไก่ยังสนใจได้นี่นี่
ตัวนี้ดิคักเลย
เยอะคันนมไข่แห้วใกล้นะ
เพราะว่าเมียบอกไก่มาไปไทยนี่
เป็นไร
เขาได้ตัวนี้ออกไว้แล้วรถ
ควันบ่คาเฮวนะ
เลย
คนนุ่มคาเฮวมาทำนะ
ไปเลย
เช้านี่เพิ่งชิมาได้นะประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้ววะนะเอาออกพี่เอาออกเดี๋ยวเมเจ็บ
พี่เอานมมา
ว่าจะมูดบอกคักจะได้เอ้ย
หนมาหนมาโผอยู่บนนึงบนซอยอยู่บนนึง ใส่มันอันนี้ กระดูกคาง
ค่อยช่วยช่วย
ตัวนี้แหละแสบนะ
อันนี้แผนกล้างขี้วันนี้นะ
เออแผนกว่าขี้
จุลเจสิท่า
นาเด้อ
มาล้างขี้ผมใส่นาได้นิ่มเลย
บ่บ่ตัวนี้ขอได้
เอาไปคุณแม่โกงต้องนะ จับมันดึงจับมันดึงบ่
ไม่เลยว่าเขาเอิ้นอันนี้นะ
ขัน
ชันพันชันเออ
แต่มันลึกแต่มันกัน ตาจะวิ่งบ่
แห้งกว่าเนาะ เปิดใส่ตัวนี้
อันนี้นะตาสวิง
หน้าตาสวิงอันนี้นะพันชั้น
อันนี้นะมีหูจักนะกินก็กินไปแต่เชื่อ
จักวันนี้
มีหูจัก จักเอาเลอขนาดจักเอาเลอพันชั้นจักเอาเลอสวิงสว่างหูจัก
โมเมนต์ของขวดแท้
เดี๋ยวมาทางในโคพี่ทุกคนสโมเฮ็ดเปิดสโม อืมสโมยางสีนี่ทุกคน ทางนอกพวกกะเขาซอยเฮ็ดมาเพแล้วกระดาษแน่ทางในพี่กะสโมเพิ่นปิ้งอยู่
ตักกะจะได้
ทางนี้กะสะพรมันเฮ็ดเพิ่นเนาะ
สบายดีสบายดีมาตำหลังล้างมาเล่น
ทางมาเล่นเซอร์คนนี้
มาเล่นกับเบอร์มาพูดกับว่าจะเอ็ดดาดซีน
อืมเซอร์ดาดซีนบ่นี่มาเล่นกันทุกคน
พ่อแหละของคนนั้นกันเนาะ
เออ
ตั้งนี่ก่อน
เหลือนะเหลือ
จอกโลดนั่นแหละกินจะจดจะจดนั่นได้
ตัวซุปแบ่งให้พ่อแยกออกแล้วก็ตัวซุปดิบนั่น อ่า แบ่งออกคนบ่กินดิบอันนั้นพอคน แต่คันค่อยค่อยมากนี่มันซุปดิบ
เดี๋ยวทุกคนเอามาเบิ่งทางนอกพี่กะสาวสิทาเพิ่นซอยอันพี่เลยวะ
สามพันลืบ
สามพันลืบสามพันชั้นผมคนกะเอิญกันเนาะ
คนเอิ้นสามพันกีบบ่
เออ
เอิ้นคือเดียว
หลายแนวหลายแนวเอิญสโก
หวายมาใส่นะ
ของเพเด้
ไม่เป็นบ้างวัน
มาเอาเลยได้คนไปเอา
เด้อ๋อนี่นี่
กระดูกน้ำทางนั้นสี
เฮ็ดเผยนะสาวซา
ภาษาลิ้นที่ภาษา
ยันมาหำไปเด้หำไปเด้
ขั้นจะซามีมายังมีผู้เอาเหวมาเนาะยังยังแล้วเลย
เจ้าเมียน ปาดปาดปาดเธอมันอันก่อนหุบเอาสบายเออปาดอันเธอมันซื้อโลด
มันจะแล้วแล้วก็
มีแต่รู้ว่าเนาะ
เอาเพมันทุกคน
ขาดไม่ได้นะ
เ
แก้แก้
เซอร์บีมันนะ พอนะ ทางนี้ก็พักกระดูกอยู่ทุกคน
เขาทายเป็นตอนเป็นอย่าง
มันนี่ลายแมคโครเนาะ แมคโครลาย
แม่ครัวในที่เลย แม่ครัวสามตัว นี่นี่กัน
มีมีหม้อชูทำนี่กระดูกค่ะมีมีหม้อ หม้อก็ไปต้มน้ำซุป
ว่าบ้าน
ไว้เสื้อคู่ เสื้อคู่ไว้ มีมีหม้อ
แม่เลยกูนี่นะ
มีเลยเนาะ
นั่นบีมันบอก
ชีนะ
เอา เบนะบี
พอละ ชูมาเคยได้เห็นชัวนะเออเข้าใจ
เออตอนธรรมดาเนี่ยกินกับใครแน่
โอ้มันนี่มีโอ้จะไปดิ
เจียวเพ
เหลืออีกไหน
พ่อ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  เราจำไปเลยฮะ
แต่สิกระทะช่องหูสิ ไม่จะทำไม
มือสาวๆเพื่อจะเฮ็ดมาเพนะเฮ็ดมาเพ
ช่องหูเนี่ย
สามโต๊ะ
เออ
โอ้ละเพเนย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เพิ่มเบดี้หน้าโดน
ฮะ
เม็ดใหญ่
ป้า ป้าตัวทางนี้ต้มเครื่องในมันทุกคนมันเพอนี่นะอันเฮาบ่เนี่ยเพอต้มเฮานะขอบใจหลายเด้อ
นี่นี่นี่ไข่หำมันกินปลาหำมันนะ
บ่
นี่แหละต้มนะ
เพอเผามักให้หำมันนี่ มันเพอนะ
ตัวนั้นเขาไปกิน
ตะดอนมักหำมันได้ตะดอนนะ
แล้วเพิ่มคำแล้วก็
นี่นี่นี่
อันนั้นมัน มันจำไม่ได้
เก็บอารมณ์เอาจากมาซอยเก็บไปไว้ ซอยเพียง
มันบ่สุก
ซอยอย่างนี้นี่
ปลาตะ
จำนั่นบ่เคส
ฮะ
จำนั่นบ่เดี๋ยว
เลยเป๊ะไปแล้วเฮ้ย เหลือชำลากัน
ช่วยได้บ่
เลย ไปทางไหนได้ได้
ตั้งแต่ตอนเช้าวัน
นั่นเด้เนาะ
บอกว่าเออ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  ว่าว่าสองคนที่มาเนี่ยมาโทรหาหมูมอนเนี่ย
ตะกองเฮ็ดมาเพอันนี้ทุกคน
ใจอ่ะ จูกับมังไปงางกว่าโมงไปเลย
บีมันบีมัน นี่เฮ็ดมาพีนะแซ่บนะ
สีสันมันเนาะ
ให้มีคมอยู่
มีคมอยู่
รุ่นบัดนี้ปรุงแล้วแล้ว
เอาเนื้อขลุน
ไม่กรามเด้
นี่บลุงยาวๆค่ะ
มาเพขมขม
หญ้าเจ้าเห็ดแต่ก็หญ้า ไก่ลองเหลืองมัน
ก้อนหม้อ
ยังเรียบมันแล้วมันเลิกก็ลดไปอบ แซ่บบ่เนี่ย
หมามมันนี่ละอ่ะ ห้าน้ำมักกินอันนี้
ห่านให้เลยได้เช้านี้มาทวง
อย่าอย่า
หมามผู้เฒ่ามักได้ได้ผู้เฒ่าได้
แซ่บหมามมันนะมาซิม
เฮ้อ หมามมัน มีแซ่บ
แซ่บ
แซ่บผู้เฒ่ามัก
แซ่บสุดกว่าหมูหมามมันนี่นะ
ผู้เฒ่ามักหมาม
อันนี้บ่ผู้เฒ่ามากมามนะเฮ้ย
เอ อ อันนี้แหล
เป็นผู้เฒ่า
ซิมมันก็
ะ ผู้หนุ่มน่ะกินบ่ได้เด้อ
ยำยำเรากินละเอาละได้
กินเด้อซิมจะเยอะ
สุกละอันนี้นะ
ซิมมันก็ตอนนึง
ซิมไหมซิมไหม เอาให้ในเช้านิ่ม
แซ่บชุดหมามมันนะ
มามผู้เฒ่ามามผู้เฒ่า เฒ่าแล้วบ่จะนิ่มเจ้าได้คือกินมา
ก็ยากไหม
ค่อยเฒ่าแล้วได้ค่อยนั่น ผู้สาวกินได้หรอวะ
ก็ยากไหม
มาขับเรือกินได้สลับ
ผู้สาวกินมีงามได้
โอ้ยมีแค่ได้ฉลาว
เป็นพามาเท่านี้คอยมันไว้ยาย
ตักไปได้เป็นด้วยผู้เจ้าได้ได้สาวพ่อเอ้ย
ตักไปยาย
ยกเมียให้เฮานี่เด้อ
มาพอพอพออ่ะ พูละน้อยของดีมีน้อยเลย
ไปย้ายย้าย
ไม่เคยเอาไปเลยยาว
นอนเพียน
เฮ้ย ชูไม่เชื่อ ไม่เชื่อเบ
มีทางด้านแล้วก็มาเพแน่มือนี้
ยังบ่ได้
เอาหัวโตผู้เฒ่าเขานะเออเด้
อ้าว
ครับบ่นี่ล่ะ
เหลือนี่นะดาดบ่
ได้
สุกแล้วเนาะทางในโพทุกคนเลย อยู่ทางในพี่นะอย่ามืดแน่
เอาตัก
มามาทุกคนเห็นแล้วแล้วได้นี่ มาเพอันนี้นะ
ใช่จุชุบ
นี่ ช่วยจูสุกบ่พักพวลายก็ได้พักกลับนะมามากินน้ำมามาทุกคนกินข้าวเช้าข้าวสายน้ำเดียว
โคราช หลายล่ะ
ท่านกี่ข้าวจะไปนี่นี่นี่นะ
ท่านได้กินข้าว
แม่นบ่
เออ
สลาสิเนาะแต่เช้านี่ก็ตายก็ตายอยู่
แต่ต้อยไม่เชื่อเฮาเล่นบุญเล่นฟรีหักยาดิดิ ว่าไม่ได้บายเมื่อคืนนี่ ลืม
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
เขาอิ่มละ
จะพรใครได้อิ่มเลยจะพร
อิ่มเลย
เออแต่กินไม่ได้
ถ้าได้กินใช่ปะนี่ อ่าเจ้าก็พัก เออเป็นแม่
ยังไม่ได้กินใช่ไหมนี่
กินแล้ว
หวานอยู่ ก็
เอานั่งรถ เลือดแนวนี้
ทุกเลย
กินดิบ
อ้าวกินพี่
นิ่มกินดิบอันนี้มันมักดิบ แน่แน่เลิกกันมันมักดิบอันนี้
คันคันมาฮอดแล้วว่าตอนนั้น
เออ
บัดเลียวเห็นกินมากินตอนนี้
เออแม่ล่ะ
กินอยู่ กินอยู่ ถ้าเลิศเนี่ยไม่กินแบบเลิศตับ
ยอมยอมรับไปได้บัดนี้
อืม
กินอยู่หรอเปล่า
เก่งเนาะ
เออ
พุ่นผู้นั่นก็ได้น่ะ โอ้ไปป้าเถอะหน้าบ่นอนใกล้ดอกย่าน จะนั่นละตื่นมาบ่เห็นขาหนึงไปสายยางไปป่าก็ได้
อิ่มแล้วเปล่าให้นะ
สี่ล้าน
เดี๋ยวนี่แม่ เริ่มมา
ประมาณอันน้องนึงนี่แหละ
อ่ะ เดี๋ยวเช้า
หัวเธอ บ่ปีปี
เต็มหมดสองจานแล้วเดียวนะ ถ้า
โอ้ยเบิกก่อนจะไป
เมื่อหรือเปล่า
เออเบิก
เออขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลาย
คนเลือดมวยคู่แท้เนี่ย
ไปต้มพอดมันนี่ก็ทุกลุงอ่ะ
โอเคเจอกัน พุ่นละมือมือฮอดพุ่นละ
โอ้กินทางใน
เด้อเสนอเข้ามาเด้อ เด้อพ่อ
มาแม่ พูดได้ไป
อยู่ดีไม่แห้ง
นี่ก็ไปหาแจ้วฮอดที่เลยวะ
กินเครื่องในมันทุกคนต้มเครื่องในมันเนี่ย เจียวก็ได้ แนวอยู่แนวกินก็ถือว่า หมดแล้วทุกคนเลย <laughs> อิ่มแล้วนี่กะ นี่ผู้คนซื้อโง่สุกิน
แม่นใช่บ่
แม่นบ่เจ้าบ่ซื้อสุกินนะ
เออ
อืมพอเพิ่นมาแต่ต่างประเทศผู้ทุกคนเลยเพิ่น ซื้อโง่สุกินตัวนึงเลี้ยงทีมงานก็ขอขอบมกขอบใจละลายเพื่ออยู่ดีไม่แห้ง อายุมันขวัญยืน
ใจเด้อ
อืม เพิ่นหาก็ลงมาแต่ป่า มานบ่ไปป่านะ
มานอยู่
มานบ่หาไม่ได้ไปน้ำหอมนี่
หมูก็ได้เม่นก็ได้งัวก็ได้
โอ้มานเนาะ
ตัวตัวตัว
พ่อมันน้อยๆเนาะ
เราต่างประเทศ
แซ่บบ่
เป็นอะไร คือเราบ้านเฮาอยู่บ่
นี่คือ
นี่คือ เป็นอะไรรสชาติมันแตกต่างเดียวนะเลย
รสชาตินะ อ๋อแบบอะไรวะ
เป็นอะไร
จะเป็นอะไรมาพี่
เนาะ
เอาขาวตัว
เราต่างประเทศทุกคนเลย
โอ้ยแล้วคิดว่าบ่เอา
หาพ่อแล้วเด้อกินไม่ได้เฮาสุ
น้อยหนึ่งข่อยบ่ได้บ่มีพอดอก
บ่เฮากินไม่ได้เราน่ะเบได้อยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งข่อยบ่ได้เลย ข่อยคานบ่ทอใส่แล้วอยู่บอนเก่าเลยเด้อนี่
หาแซ่บๆมานี่ อ๋อมีแจ้งมีแจ้งก้อนก็บอกปิดห้ามีแจ้ง
เบบิลีเราดอกกระเบา
พ่อ มาก้อยหนังนี่ทุกคนเลย
ก้อยหนังพี่น้อยจะบ้อง เป็นคนลงมือ
ทุกคนหลังจากที่กินข้าวยา แค่กะบางคนก็เริ่มเมื่อแล้วเนาะ ผู้เมื่อกับเมื่อผู้ยังกันยัง ทางนี้ก็ก้อยกำลังก้อยหนังทุกคน
เชี่ยวกับงอมบ่เชี่ยวกับงอม เพื่อดินเด้ เชี่ยวกับจะพ่อนโม่แล้วบ่
อยู่ใน
อยู่เจ้า
อยู่ในคอ ไปจังเลยเฮ้ยโบกเฮ้ย เน่ถง โอ้หน้าพญานาคแค่เลย โอ้โหโอ้โหพญานาคเลยนั่น เอาเลยบ่ หอมหอมแก้มแม่ดูหอมแก้มแม่ดู หอมแก้ม หอมแก้มแม่ดู ฮะ ยังลงมืออยู่ เออเอาไว้มือแรกจ้า คนเมียบน้ำแม่พี่หอมเนาะ คนเมียบน้ำ เออ เกิดมาจน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เออ
มายาพอเลยที่บ้านอยู่นี่ได้
<coughs> คนกับหัวหน้าพญานาคฟ้อนยังคือพญานาคอยู่ หัวหน้าพญานาคฟ้อนยังคือพญานาคอยู่ เบิ่งเด้อถ้าฟ้อนเด้อถ้าเบิ่งเด้อ อ้าย หาพวก